ง่ายขึ้นเฉินมาด้วยเลื่อยหายตัวแล้วเชื่อไป่ s <S อเ้ยเปลี่ยนตัวก่อน<ม>เล่นตัวผู้หญิงและใจสัน่นอ้าทิมุธไหมเออทิมุธเอาท,มมาอาทำไมเป็นเอาทำ,ทำไมกลับเป็นออสคัน่ะเอา อะไรวะโอ้บีบังครับกูลวเกินเกมดีเกมดีเกมดี This is... If we are quiet, they won't notice us. Seek. let's pick them off quietly. Yeah, fine. Have to reload! i speak for the โอ้โหยังกระโดดไได้โอ้ไม่ิว่อนไม่ไม่เป็นไรมีแบนเอฟวางเออหิวฮิวกางร้านกลางร้านเลาง้อ i oh was here, but there's no one. Left. Just a truck and some boxes. I need to see. I'm coming in. need to get inside quickly. Let's get noisy. Okay. Have a look at this. Left at the long corridor, all the way at the end. you're in room. Oh, chip, hide. Drone, load. Takes this bridge in charge. Oh, beat. Ah. it. Kill that gas pack. Need to stop that screaming! Be quick. Whatever was important. They had a team. Oh, come on. Need to what? Uh, Look out for. โอ้เปรียบโอ้โหทั้งระเบิดโอ้กครับเป็นบุคคลแน่ทโอครับ โอ้ดีอย่างนี้เองโอ้มเเตอร์กับกระบองไฟฟ้านมเมอร์ทำไมเขาไม่เล่นกระบองไฟฟ้ากับมเอร์ะโอยได้เป็นฝูงเโอ๊ะ่ไเปรี้ยวมาไป่อย Nice. Oh. Me go. Eh, hey, get me all <naw'... laughs> right, go. Santos. all you've got. Stop Lee me they may have left equipment behind these locked doors. I'll see what I can find. Coming out. We'll cover you. Okay. Got the door, charge! Found some meds. เม้นไม่มีนี่หว่าเม้นอยู่ในห้องอ่ะห้องห้องทางไปต่ออ่ะ ไม่ล้วเลืมเก็บเมืเ่อกี้นึกว่าเก็บอะไรอ่ยืนคุ้มกันไม่มดี What have we got going t h a r t found some defenses ึทีครั Oh. Let's hope the power oh, lasts. you! You look terrible. No, I can't leave until I find it. We cannot take okay, the risk. I'm sorry. Well, Bounce We're living in hell, struggling every day to keep our miserable lives. This could be the only chance to save our city. Not bad. It's probably suicide, but he's right. Better to go down fighting. Fate has chosen us to take a stand. There's more! Mount to defense! that Screamer is calling in more Zeds! Look out! Uh -huh. See the ว่าอเรกลงข้าจะตอยู่้งโดไปเดี๋วไหนเน้ยี่นเเดี๋ยวไปฆ่ากีดก่อนกีดแล้วฆ่าแล้วฆ่าเลยอ้าวเหรอเมื่อกี้วิ่งออกไปไงแล้วตะกี้ตัวแดงๆเห็นแดงๆอ๋อไปยิงแล้วมันเ

สวัสดีจ้าเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันอะไรเนี่ยไหอตแล้วมึงมึงปีนพี่ปีปีนไม่ดีปีนไม่ดีรู้เลยว่ามันเขียนโพตมาเวลาแบบอนิเมชันปีนอยู่ปนีนปนปปอนนนปนปนหนูจ้ อเอ็นดีเดรดป่ะถ้าเจอเขาเดิมนี่กระจาะเลยเลยนะหนูนะกล้าเลยผมโหดเลยตอนนี้แต่ก่อนที่เจอหนูไม,ไมีเดียวคนบอกอมีเฮฟวี่ไหมอโอ้โหเขียวมาเร็วไปกล้ๆก่อนต้องได้เห็นอยู่ยิงเลยยิงเลนี่ไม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 ันมันนั่นแหละกำลังก่อตัวมาอยู่เดี๋ยวพอเมสให้ยิงเลยแรงๆ ่เ,เมื่อกี้เหมือนเ,เสียงหัวเขียวกำลังต่อ,อตัวขึ้นมาลูกนั่นไงไม่ใช่หัวเขียวขาแดงดูกระนาดเอาโอ้โหมึงคิดว่างไปมีสปอ่อนอย่างนี้โอ้โหไม่ต้องกลัวโอ๊ะ ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวโดนกดแน่นอนกดใช้บีรีด้ามกลางหัวเขียวครับโดนกดแน่นอนไม่ต้องกลัวเดี๋ยวเพิ่ไปวางแบนเอฟตรงข้างในได้ไอืม Nothing worth it. <laughs> defense kit here. Found something. <laughs> <laughs> we'll need this defense kit. I found the defense water is down. I to the gun what have we got air air er> like you look h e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  l e h e h e h r h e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  e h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  h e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  มาเงียบไปแล้วว่ยรียิ่งแบบที่ตกใจอยู่ตกใจแล้วแบบนิ้วลั่นนะแค่ยิงตะกี้ะกี้นะกูตายตายอะไรออรอก็บเบนเดตเลยแบบนี้ไว้น่ทครั Machine lấy phá này kiao. Lúc quách ai bằng. Hãy bắt chước. Bắt hết. Mom. Go to the fire. Guys, tìm kiếm. Guys, đi tìm kiếm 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 วางให้มันทางๆมันจะได้อยู่นานๆตรงไหนนะชี้ๆนี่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 เอาอันที่สองฝั่งขวาฝั่งขวารีบไปไปไม่ได้ปิดประตูนี่หรอวะลุกนี่มีสไนเปอร์แล้เปิดเพโลดเดี๋ยวแจมไว้ก่อนท้ายแต่เดี๋ยวเราก็ต้องใช้เลื่อยล้มแบบน เรื่อยเหลือร้อยกว่าโอเคได้โอเคเม่ันเจอแต่คู่นี้นะนบบป,ปืนเจอแต่แบบเพื่นี่นะไปหาดิดดีโอริอวเฮ้ยยิงไม่ทันลิตเตอร์นั่นเอาเอา,เอ,า,เอ,าอะไรวะ มันคืออะไรอะไรเอาอีกแล้วหมอหมอชุบมาแล้วก็ฆ่าผมอีกแล้วหมออะไรหมอทำตัวอย่างยี้อ่อชุบเพื่อนมาให้โดรนรับตีนแทนอีกแล้วกูลุกมากูยังไม่หาขกยับเลยแม่งโดดอีกแล้วอไอ้พยาบาลนีอพยาบาลไม่ยิได้ด้วยนะวิ่งหา This radio, we should warn people about the nerve gas Any survivors in the city. Fuck, he's oh, right. Oh, oh. We can't but just gas really. We have to do this. And the radio system is locked. The hardware key isn't here. Where do we find that? One of the strike team members has had it. Shit, okay, but this is it. we we'll leave after this. Oh, oh, oh. I'm down! Oh, I think I'm down, down. down ไปสัตโอ้ตายตายตายเขาไม่เคยเจอแบบแปลกๆวะเนี่ยยังไม่ทันลงไปบันไดเลยไม่กระโดดขึ้นมาแบบจากชั้นหนึ่งที่ชั้นสองปวดขาบันไดอะไรวะเออกูเล่นมาตั้งนานกูยังไม่เคยเจอเหลีลาบันไดหมอเบพาหมอเบพามาเจออะไรแปลกๆแล้วเนี่ย เอ้ากุญแจเนี่ยเอเดนจียวไหมเจี๊ยทายสองล็อกก็อยู่เม้นก็อยู่นี่เผื่อวิ่งเผื่อต้องวิ่งไปยิงเลยครับแอลมีเลยวะเรื่อยโอเคมีเรื่อยตรงนี้เฮ้ย เดข้างนอกห้องเล็กสองห้องที่คน,นละนี่ต้องม โอ้โหมีบีทอยู่นี่ลูกไ้ได้นุ้ยังนี่ยังใช่มยังยังยังหาไม่เจออยู ที่ไหนอีกเว้ยเดีย๋ยวบีทนะระวังอเลอร์ดด้วยบีทคงข้างบนเผื่อมี<ป>พยายบาลน่าจะมีอยู่แล้วแหละมีกองนะเจอกล่องแล้วมาเทียบมาเทียบโอ้โห มไม่ได้อยู่แม่อยู่ข้างนอกเดินไปไดมาแนละ้วอ๋อเห็นได้แล้วข้างนอกข้างนอก s h o b f e c ทายนี่นเลยคลเอ,อ่ามองไม่เห็นเยเบร้อยเอามาพยาบาลก่อนวันน Someone get on the gun. Anyone need it? I you, baby. Like, right. we are quiet, they won't notice. on, oh. on. Oh, Something. ยังมีตรงไหนยังไม่ได้สำรวจอีกน่าจะด้านในนี่แหละเพราะว่ามันเปลี่ยนเปลี่ยนตัวให้ขุดนั่นไงองลุกโอ,โอ้โหอ,อ,อ,อยู่ใกล้เห็นแบบด,นดนนนีโอเคอถ้าเกิดเป็นมาทางนี้นเดี๋ยวออกไปยิงปืนคอย We'll keep them off you. จะกลับมาโอเคตรงนี้ยิงด้วยเดี๋ยวมันเดิมเดี๋ยวออกไปยิงปืนพอนอ่ามีรั้วรอบตะกี้ไม่มีรั้วตึงโอเคมาแล้วนะ เอ๋ถอยแล้วครับระเบิดระเบิดเกิดกับขาแดงขาบู๊ดจบแล้วระเบิดตายตายเอ้าเราไปขึ้นทางนั้นแหละแล้วมันก็วิ่ขึ้นทางเดียวขี้นทางขึ้นทางขึ้นทาง

ยืดขวาไม่ได้เลยวะเยดูไปเสียมากเสียมากนมาจะมีไฟฟ้าอยู่ไงระวังไว้ไกลัวเขาเลนีได้จังหวะก็จับปืนป้องกันโอ้โหเบ๊ะขอเข็มไม่ขกเข็มไม่ล้างตา f i n i s h off the i a c t ให้มันเกาะงไปให้มันเกาะรงไปเดี๋ยวเย่วละต้องไหวละต้องไหวดีวเข้ามาดีเข้ามาเรจะบอกเอาเจ้ากระสุนเนาะไปไปี่กองกระสุนที่กองกระสุนที่ลำนี้น

หมอลอดเลงหกอลอดแย่วอะไรเนี่ยนั่นสิเออาดิขึ้นยาหอไม่ดูแลโดนหลังเยอะไรวะอดอ้าสียงแหลกเลยนะนอตฟ้านอตฟ้านอตฟ้าเนี่ยเอ้าโดนี้พีซีด่าแล้วน่ย น็อตแฝงน็อตแฝงน็อตแฟงเฮ้ยไม่แฝงเลยไม่แฝงเลยแฝงไม่ใช่น็อตแฝงไม่ใช่ข้อดันเลยทำไมเป็นอย่างนี้อะไรเนี่ย